แล่นไห้นำป้าที่ว่าจังได๋ ไปออกไปลูกไป โอ้ยโทษโทษโทษ โอ้ยโดนติดติดโอ้โอ้ ป้าป้า แล่นไห้นำป้าป้าเมื่อใส่บาตร ป้านี่เอื้อยนี่เมื่อหาอีเอื้อย เอื้อยนี่ ป้านี่ กินข้าวบ่ทันแล้วก็แล่นมานำ ว่าบ่เล่นได้นี่ลูกมันน่ะ น้ำดำน้ำดำ ผู้ผู้ขึ้นไปเล่นเทิงผู้ปะ ปะปะ ไว้ไว้ผู้ผู้ผู้มันหายกันแหละน้อย น้อยลุก พุ่นผู้ผู้มันหายกันลุกลุก มาเด้อมาเด้อมาเด้ออุ้ยลุงแท็กเลี้ยวเห็นลุงแท็กสิให้ เริ่มหนาวอีกแล้วพี่น้องมานี่เริ่ม ลมมาอีกแล้ว ลมหนาวมาแล้วนะ มาแล้วนะ อยู่กับหมาน้อย สองจน <coughs> โอ้บักบุแกงเขา ลมหนาว อย่าออกไปได้อลูกรถเด้อรถเด้อ อ้าว หืม ยังลูกไม่ ซบหังกับใครแน่พี่น้อง ซบแตกโอ้ย ซบสะดวง พี่ซบสะดวงซบพี่ไก่ เอายังไง ไงดีเหรออืม เอามาอีกหน่อยติลูกเอามาอีกหน่อยติ ว่าเอาเมื่อวัดนะอยากเมื่ออยากเมื่อพี่น้องเอ้ยให้ บ่เล่นนะลูกบ่เล่นน้ำนะลูก <coughs> ใกล้นะลูกเอ้ยเหม็น ขี้โปขี้โป ขี้โปเอะแอะ <laughs> โอ้ยอย่าเหยียบร้อยเลย ห้ามอย่าแล่นไว้เลย ว่าเอาก็ยังเข่งซบอยู่พี่น้องเอ้ย มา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  ใส่อยู่ใส่วะ ป้าน้อยบ่แม่นน้ำล้นแหละบ่ แม่ไปวีดน้ำก็เด้อ น้ำล้นก็ซ้ำแล้วบ่จัก โอ้ยหลอกในไปแต่สั่งแต่โอ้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 ยสุลุสุลูนแท้เด้ อ้ายเก่งเก่ง
บุม
บ่องไผ
กดน้ำ
แม่นบ่
ยี่
โอ้ยบ่องคือน้อยแท้
ใน
หึ
กินแม่กิน
ว้ายไปอย่ากินจิจินนะ พูดพูด โอ้โก้ยสิว่าจังได๋ซะพี่น้อง สุลูสุลูน นั่นตักใส่นะลูกนะ เห็นอยู่นะน้อย เน่ตักใส่นะเสื่องบ่วงบ่ ตักใส่กระปุกมาห้ำเด้
ใจยิ่ง
ใช่แต่ว่า วิทย์บุญเนาะ เริ่มลมหนาว มึงใส่สิเริ่มหนาวอ่อน สิบุญนั่นมันโพ่นอีบ่ อุ้ยคือมาหันใส่แม่นี่หันดากใส่แม่เนาะ <coughs> อืม โด โดยสิอาในใด
เก็บไว้ โดย
โอเค
อย่าไปใกล้ไม่ได้ได้อีนะนะว่าอะไรนะ
เชะเบิ้งมาหนาเอายังไปล้างหนา รุ่น ลุงสิมือเฮือนลุงลุงสิมือเฮือน ลุงสิมือเฮือนถ่ายนี่แล้วเดี๋ยวหน่อยเทศลงมา ป่าเจน <coughs> หมไปลูกหมไป มาพี่มาเบิ่งอีบูบูนี่ฮะบูบูตีกันแหละไอ้ก้อน บูบูผลตีกัน นั่นได้ ไปได้เลย เด่นเห็นบ่ มึงห้ามสีนอนอยู่กระตูบหน่อยอีบ่ <coughs> เงี้ยงนะลูก โอ้ยอย่าไปหาเปล่า ได้แม่สิบอกเพาะซื้อมาให้เอาบ่ หึปลูกหน่อยบ่ลูกบ่
ไป
หึ ไผ่นี่ใช้ลูก <coughs> ไผ่ใช้
แหน่
ฮึบ่อมลูก มันปุ้งมันแตกพอแห้งนะ เฮ็ดไปสิวะปอเอ้ย ปอ ซื้อปุ้งให้ไอ้ก้อนแหน่เด้อ ซื้อปุ้งมาให้ไอ้ก้อนแหน่เด้อข่อยสิวะ ข่อยสิบอกปอเด้อ
ไป บาไป
โดย
ได้ใจ
อืม เขาบอกว่ามันสิเริ่มหนาวแต่เมื่อวานนี้พี่น้องใครแต่เมื่อวานมันร้อนเนาะ คนชมโพดก็ห่วย จักจักคนเนาะคนหลายคนเติบ ยามมันหนาวแล้วยามมันบ่มีคน มามื้อนี้ก็ ตื่นเช้ามาพัดลมบาด อิหยังลูก ฮะ มาห้ามเสียไปอิหยัง เบิ่งล่ะเอาให้มา อืม เบิ่งปะ ปะแม่สิดึงออกให้ อ่ะสิดึงเองบ่ระวังหงายหลังระวังหงายหลัง พาไปเล่นอยู่เฮือนเฮาปะ
แม่บ่
มันได้รู้จักบ่อนเปิดน้ำเนาะ นี่แม่สิอ้าดอกไม้พวมเป็นงาม อืม
บ่บ่แม่บ่
โอ้โอ้ปะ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  จะได้ประเทศมาเนี่ยมา ลูกมา นี่เออมินมาแล้วนี่นี่เชื่อเชื่อมาแลกไอ้ให้แม่แน่มันเข้าห้านนี่ไอ้น้อย ไอ้ก้อนนี่ลูกนี่ลูกเชื่อเชื่อมวยลูกทีมคู่นะทีม เอาไว้ไว้ ไว้ลูกเอ้ย มันเข้าไปยังนะ มันเข้าไปยังนะลูก ไล่มันออกมา นกกับพ่อนกผูป้า นกกับพ่อนกไก่กับพ่อไก่ ไล่ไปลูกไล่ไป เขาส้มโพดนี่พี่น้อง ดอกแตกเลยก็ กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กไก่สิได้แผ่ได้พื้นเขาเจ้าว่า กุ๊ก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 มากิน ไม่ใช่มันคือบ่มาน้อย มันคือบ่มาไก่ ห้องมากินลูกห้องมันมากิน เก็บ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  นี่แล้วว่านี่แล้วบ่ต้องไป <coughs> บ่ไปลูกมันออกบ้านแล้วนะ หามหาม เป็ดน้อยออกมาแล้วนั่น วานให้มันเร็วๆนะมันรอดออกมาแล้ว เก็บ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  เก็บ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  เดี๋ยวนี่เป็ดน้อยออกมาแล้วให้เป็ดน้อยนะกินลูก หวานนะมันกินได้แม่พยังไปไล่มันอยู่ เก็บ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  ไปส่งมันก่อน ไปแล้วพี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า แล้วสบายดี